OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้ มาเทียบค่าพลังนะครับผมซอลอตนะ Alexander Sørloth นะครับผม US มาดริดไม่ใช่เหรอวะทำไม ยังไม่อัปเดตมั้ง นะครับผม ล่าสุดเนี่ยเป็นนอร์เวย์ นะเป็นสายโหม่ง นะสำหรับซอลอตนะโอเค ถ้าเทียบกับ เวอร์ชั่นอื่นเหรอ มันเป็นสไตล์ Target Man ว่ะ Target Man ว่ะ ก็มีหลายสไตล์นะ Goal Poacher ก็มี Fox in the Box ก็มี นะฮะ ถ้าเทียบกับตัวนี้ล่ะ มี boost ด้วยว่ะ นะฮะ เวลตัน 99 ล่าสุดติด boost ไหม ถ้าไม่ติด boost เนี่ย ครองบอลตัวเก่าดีกว่า ครองบอลโดยรวมตัวเก่าดีกว่า จ่ายบอลไม่ดีทั้งคู่ เอาจริง ครองบอลตัวเก่าอาจจะดูดีกว่า แต่หาช่องก็ล่าสุดอะ หาช่องล่าสุดความโค้งลูกโหม่งเท่ากัน ทรงนี้ ตัวเก่าดีกว่านิดหน่อยนะผมว่า หรือเปล่า แต่ล่าสุดก็หาช่องดีนะ หาช่องดีนะ พอๆกันว่ะนะ ส่วนบนพอๆโอ้แต่ข้างล่างอู้ข้างล่างดีกว่าเยอะเลยอะนะ ข้างล่างดีกว่าเยอะเลย มีทั้งความเร็วที่ดีกว่า พลังงานยิงดีกว่า สปีดต้น balance แต่เสียกระโดดไป2นะ skill ก็เพิ่มได้ เฮ้ย ถ้าติด boost ล่ะ ติด boost ปุ๊บ เชี่ย นะฮะ จับสกอร์ ติด boost ปุ๊บส่วนบนตัวเก่าดีกว่า ข้างล่างก็ยังเป็นตัวล่าสุดอยู่ สูสีนะ สูสีนะ นะ สูสี แต่ตัวเก่าเนี่ย โอ้โห หาช่องลดลงอีก นะฮะ คือส่วนบนเนี่ย ตัวเก่าฟีเจอร์เขียวถ้าติด boost เนี่ย มันก็ดีกว่าหลายๆอย่างเลยแหละ แต่ว่าข้างล่างนี่ก็ ยังเป็นตัวล่าสุดอยู่ ก็ยังเป็นตัวล่าสุดอยู่ นะฮะ โอเค ถ้าติด boost ให้ตัวร้อย ถ้าไม่ติดให้ล่าสุดนะครับผมโอ้แต่มัน boost ขึ้น3เร็วว่ะ คือมัน boost ตรงจุดไง มัน boost ตรงจุดมาก นะฮะ ถ้าไม่ติด boost ล่าสุด ถ้าติด boost ตัวร้อยตัวเก่า นะครับผม ฉะนั้นก็ให้ตัวล่าสุดละกัน คือมันไม่ต้อง boost มันเล่นได้เลย ไม่ต้องรอ boost อะง่ายๆฟอร์มไหนก็เล่นได้ Fox in the Box เหรอ Fox in the Box 98 หาช่องจบสกอร์ โอ้โห สูสี คือล่าสุดเนี่ยหาช่องดีมากเลยอะหาช่องน่าจะดีกว่าหลายเวอร์ชันเลยอะน่าจะทุกเวอร์ชันเลยมั้ง แต่จบสกอร์ไม่ได้เยอะลูกโหม่งสู้ตัวเก่าไม่ได้ ถ้าโดยรวมก็สูสีอะข้างบนอะ ข้างล่างเนี่ยล่าสุดอยู่แล้ว ล่าสุดดีกว่านะครับผมให้ล่าสุดดีกว่า Goal Poacher 97เฮ้ย เชี่ย Goal Poacher จ่ายบอลคือโอ้โหเฮีย นะฮะ ไปไม่เป็นเลยเจอทรงนี้ นะส่งสั้นบวก28นะ ไปไม่เป็นเลย โอ้โหแต่ข้างล่างล่าสุดอยู่แล้ว แต่ส่งสั้นบวก28เนี่ยนะ ติด boost 98ช่วยตรงไหนเนี่ย boost เนี่ย โอ้โหไปไม่เป็นเลยเจอเวอร์ชันนี้ นะคือข้างล่างเนี่ย ล่าสุดดีกว่าถ้าข้างล่างอะนะแต่ข้างบนเนี่ย ไปยังไงก่อน คือถ้าไม่มีส่งสั้นเนี่ยล่าสุดดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมดีกว่าแล้วอยู่แล้วอะ แต่ตัวเก่าแม่งได้จ่ายบอลมา93จ่ายบอลดีกว่า นะดีกว่าจบสกอร์อีกอะนะครับผมโอ้โหไปไม่เป็นว่ะเจออย่างนี้ โอ้ไม่มีความบอลลง balance อะไรเลยนะมันคือมันโดดมาแบบ28อะ โอ้โห ดูความเป็นฟีเจอร์เขียวด้วยแหละ โอ้โหพูดยากเลยอะนะครับผมพูดยากเลยอะ ก็ยังให้ตัวล่าสุดอยู่แล้วกันนะครับผมให้ตัวล่าสุดอยู่แล้วกัน แค่นี้ล่ะฟีเจอร์เขียวไม่มีอะไรให้เซอร์ไพรส์ตลอดเลยวะ หาช่องโอเคอันเนี้ยทั้งข้างบนเนี่ย ผมว่ามันก็สูสีนะ มันก็สูสี นะตัวเก่าก็ได้โมงไง นะมันก็สูสี ก็ตัวล่าสุดอาจจะดีกว่านิดหน่อยแหละไม่เน้นหรอกสูสีแหละว่า นะแต่ข้างล่างเนี่ย แน่นอนล่าสุดดูดีกว่าดูเรื่อง speed ด้วย balance stamina ที่บวกเยอะแต่ก็เสียกระโดดไปเยอะเหมือนกันนะ โอเค ให้ล่าสุดอยู่ตัวเก่าๆของชาร์ลอตไม่แย่เลยว่ะนะก็ก่อสล็อตไม่แย่เลยอ่ะ โอเค ตัวนี้98 98 98ล่าสุดดีกว่าถ้าส่วนบนข้างล่างก็ล่าสุดโอเคอันนี้ชัดเจนอันนี้ง่าย อย่างเงี้ยง่ายแต่พอฟีเจอร์เขียวอะไรก็ไม่รู้ว่าไปไม่เป็นเหมือนกัน นะเนี่ยอย่างเงี้ยล่าสุดดีกว่าชัดเจนนะครับผม แน่ แล้วถ้าเป็นสายโหม่งโอ้สายโหม่งว่ะ Showtime นะ Showtime ดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมเอาอะไรไปสู้ล่ะ นั้นรู้สึกว่าเวอร์ชันนี้มี boost คู่ป่ะวะ เหมือนจะ นะฮะเกมรุกเอ้ยลูกโหม่งเท่ากันนะแต่น่าจะมี skill เทพนั่นไง bullet นะฮะ skill เทพความโค้งจบสกอร์ ส่วนบนโดยรวมก็สูสีนะ สูสีนะข้างล่างโดยรวมก็ ล่าสุดดีกว่าไม่ใช่ล่าสุดตัว Showtime ดีกว่าชัดเจน นะแต่ล่าสุดเนี่ย ก็ถือว่าดีกว่าหลายๆเวอร์ชัน แต่พอมาเจอฟีเจอร์เขียวในบางเวอร์ชันแม่งก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะ ฟีเจอร์เขียวแม่งโอ้โหพลิกไปพลิกมาจ่ายบอลบวก20กว่าเป็นไปได้วะ นะฮะอยู่ดีๆคนจ่ายบอลมาดี ไปมามันจ่ายบอลเทพอะไรอย่างเงี้ย นะฮะก็อย่างว่าฟีเจอร์เขียวมันหลากหลายอยู่แล้วนะฮะ มันคิดฟอร์มต่อฟอร์มไงนัดต่อนัดถ้านัดนั้นมันจ่ายบอลโคตรดีมันก็ขึ้นประมาณนี้แหละนะแต่ถ้าโดยรวมจริงก็ล่าสุดดีสุดแล้ว นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's go.